สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการคัมแบ็กของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังที่แฟนๆหลายๆคนนั้นติดตามรอข่าวนี้กันอยู่นะครับในตอนนี้ได้มีประกาศออกมาแล้วว่า G-IDLE นั้นจะได้มีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้กับอัลบั้มแรกที่ถือว่าเป็นการคัมแบ็กด้วยสมาชิกเพียง 5 คนนะครับเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์นั่นก็คือวันนี้นะครับมีรายงานข่าวออกมาจากทางสำนักข่าวเกาหลี เกี่ยวกับการประกาศคัมแบ็กของวงเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Cube Entertainment นะครับนั่นก็คือวง IDLE นั่นเอง ซึ่งทางข่าวนั้นนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่า IDLE นั้นจะกลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งในเดือนมีนาคม ตอนนี้กำลังได้มีการเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่ครั้งนี้อยู่โดยสมาชิกทั้งหมด 5 คนนะครับซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IDLE นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการคัมแบ็กที่ห่างมาจากครั้งล่าสุดเนี่ยนานมากๆเลยทีเดียวแฟนๆนั้นก็คิดถึงกันมากๆนะครับแล้วก็เฝ้ารอคอยวันที่ IDLE จะประกาศการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการออกมาและในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็น่าจะดีใจกันมากๆเลยนะครับที่ IDLE นั้นได้มีการประกาศวันคัมแบ็กแล้วและการคัมแบ็กในครั้งนี้ของ IDLE นั้นเนี่ยยังได้ถูกจับตามองมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าแฟนคลับเหล่าชาวเน็ตต่างๆที่ติดตามวงการ K-POP รวมไปถึงจากสื่อในประเทศเกาหลีนะครับเพราะการคัมแบ็กครั้งนี้ของ G-IDLE นั้นเรียกได้ว่าเป็นการปล่อยผลงาน เพราะการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IDLE นั้นนะครับจะถือได้ว่าเป็นการปล่อยผลงานครั้งแรกด้วยสมาชิกของวงทั้งหมดเพียงแค่ 5 คนนะครับหลังจากที่ซูจินนั้นได้มีการประกาศออกจากวงไปทำให้การคัมแบ็กในครั้งนี้ของ IDLE นั้นกลายเป็นการคัมแบ็กครั้งสำคัญ แล้วก็เป็นการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นยังสามารถเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ IDLE ได้นั้นการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยพวกเธอนั้นก็เลยได้รับการจับตามองมากเป็นพิเศษเลย แต่ว่าเหล่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับหลังจากที่ IDLE นั้นได้มีการพักกิจกรรมของวงไปในตอนที่กำลังมีข่าวของซูจินเนี่ยสมาชิกทุกคนนะครับก็ได้มีการแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมเดี่ยว แล้วก็ได้มีการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็น skill การร้อง การเต้น การแสดงต่างๆเนี่ยตอนนี้สมาชิกใน IDLE ทุกคนนั้นได้มีการ up level ขึ้นจากเดิมมากๆเลยนะครับตัวอย่างที่เห็นการพัฒนาขึ้นชัดเจนเลยนั่นก็คือชูวานะครับหลายๆคนที่เป็นห่วงชูวามาตั้งแต่ในตอนเดบิวต์ในตอนนี้เองชูวาโตขึ้นมากๆ แล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองนั้นขึ้นมาได้มากเลยทีเดียว จนทำให้แฟนๆหลายๆคนนั้นออกมาชื่นชม ในการพัฒนาความสามารถของชูวาไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องแล้วก็การเต้นรวมไปถึงการแสดง inner บนเวทีด้วยนะครับส่วนสมาชิกคนอื่นๆ อย่าง MIYEON นะครับที่ก็ได้มีการถูกคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแสดง inner ของเธอบนเวทีเองในตอนนี้ MIYEON นั้นก็พัฒนาขึ้นมากแล้วนะครับแถมการร้องของ MIYEON นั้นเนี่ยก็เสถียรขึ้นมากๆเลย จากที่ได้เห็นในการขึ้น stage ครั้งล่าสุดนี้นะครับนอกจากนั้นอูกีมินนี่และโซยอนเองนั้นก็ได้มีการพัฒนาของการแสดงมากๆเลย แถมความนิยมนั้นนะครับก็ยังเพิ่มมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะมินนี่นะครับหลังจากที่กลับมาจากประเทศไทย และก็ได้มีการออกงานในประเทศเกาหลีนั้นแฟนๆหลายๆคนรวมไปถึงชาวเน็ตเนี่ยต่างชื่นชมในความสามารถด้านการร้องของเธอเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะเลยทีเดียวแถมมินนี่นั้นก็ยังได้รับความนิยมแล้วก็ชาวเกาหลีนั้นอวยมากๆเลยนะครับในตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร มินนี่นั้นก็ดูเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่น่าเอ็นดูสำหรับชาวเกาหลีกันหมดทั้งประเทศเลย ถึงแม้ว่าจะหายจากงานวงไปเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ แต่ว่าในนามของรายบุคคลนั้นสมาชิกจาก G-IDLE เนี่ยก็ไม่มีใครที่หายหน้าหายตาไปจากสื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นโซยอนนะครับที่ก็มีผลงานต่างๆเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆได้รับชมตลอด MIYEON นั้นก็ได้มีงานใหม่ๆเข้ามานะครับรวมถึงงาน MC ของเธอด้วยและเธอนั้นก็ทำได้ดีมากๆเลย อูกีนั้นก็ได้มีการเดินทางไปทำงานที่บ้านเกิดของเธอนะครับและก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ส่วนมินนี่นั้นเนี่ยก็ได้มีงานแสดงครั้งแรกในประเทศเกาหลีนะครับและก็ได้รับการตอบรับที่ดีสุดๆไปเลย รวมไปถึงมินนี่นั้นก็ได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยในช่วงที่พักผ่อนนะครับเธอนั้นก็ได้รับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายนิตยสารทำเพลง และทุกงานนั้นก็ล้วนแต่เป็นงานที่ใหญ่ๆปังๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับชูวาเองนั้นเธอก็ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักเลยทีเดียว ในช่วงที่พักกิจกรรมของวงไปนะครับการกลับมาครั้งนี้ของสมาชิกไอเดิลทั้ง 5 คนนั้นได้มีการ up level ขึ้นมาแล้วแฟนๆทุกคนเนี่ยก็มั่นใจในศักยภาพของไอเดิลได้เลยนะครับว่าพวกเธอนั้นเอาอยู่แน่นอน ถึงแม้ว่าซูจินจะหายไปนะครับแต่ว่าความสามารถทั้ง 5 คนนั้นเนี่ยยังไงก็สามารถทำให้การคัมแบ็กครั้งนี้กลับมาเป็นที่ยอมรับแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นเชื่อใจในคุณภาพของไอเดิลได้แน่นอนเลย แถมในข่าวนี้นะครับก็ยังได้มีการพูดเพิ่มเติมด้วยว่าการกลับมาครั้งนี้ของไอเดิลนั้นจะกลับมาพร้อมกับเพลงที่มีดนตรีที่หนักแน่น เป็นเพลงที่จะมาเติมเต็มทุกช่วงเวลาที่หายไปให้กับแฟนๆนะครับและเป็นเพลงที่จะมอบความรักให้กับแฟนๆให้เท่ากับที่แฟนๆนั้นมอบความรักมาให้กับพวกเธอ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพลังนะครับแล้วก็จะเน้นทักษะทางด้านการร้องที่โดดเด่นมากๆของ G-IDLE รวมไปถึงการแสดงที่แหวกแนวในเพลงนี้นะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตามผลงานการคัมแบ็กครั้งนี้ของ G-IDLE กันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ IDLE นั้นตอนนี้เราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทุกคน IDLE นั้นจะกลับมาพบเจอกับทุกคนแล้วในเดือนมีนาคมของปี 2022 ที่ใกล้จะถึงนี้อดใจรอกันอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันวันคัมแบ็กอย่างแน่นอนของ IDLE มานะครับถ้าหากว่าทางค่ายต้นสังกัดนั้นออกมาประกาศข่าวเกี่ยวกับการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการเนี่ยเราจะรีบนำข้อมูลรีบนำข่าวนั้นมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับในวันแลนทุกคนนั้นเนี่ยดีใจกันให้สุดไปเลยนะครับแล้วก็มาดีใจกันต่อในวันที่ G-IDLE นั้นคัมแบ็กในเดือนมีนาคมนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นเมนซูจินนะครับเราก็ขอฝากทุกคนที่เป็นเมนซูจินนั้นสนับสนุนสมาชิกคนที่เหลือใน G-IDLE กันด้วยนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าหากว่ามีข่าวคราวอะไรของซูจินนั้นออกมาเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังอีกเช่นกันนะครับรักซูจินแล้วก็รัก G-IDLE ด้วยนะครับเพราะว่า G-IDLE เนี่ยรักซูจินมากๆและแฟนๆทุกคนเนี่ยก็อยากให้ซูจินนั้นกลับมาจริงๆแต่ถึงแม้ว่าซูจินนั้นจะไม่สามารถกลับมาได้นะครับแต่ยังไงนั้นซูจินก็ยังคงเป็นหนึ่งใน G-IDLE อยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาติดตาม support คอยเป็นกำลังใจให้ทั้งซูจินแล้วก็ G-IDLE ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็มาติดตามการคัมแบ็กครั้งนี้ของ G-IDLE กันมารอดูว่าเพลงคัมแบ็กของ IDLE นั้นจะปังขนาดไหนนะครับสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยถ้าหากมีข่าวคราวอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IDLE เราจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับใคร มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และถ้าหากว่าใครนั้นมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ IDLE นะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาร่วมแชร์ข้อมูลข่าวสารของ G-IDLE กันที่คลิปนี้นะครับยังไงOMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ